ตอนนี้เหลือสองคันแล้วนะครับที่เป็นกระบะตอนเดียวมีหลังคาทึบนะครับใครท่านไหนหาคันไหนอยู่ในรุ่น Isuzu นะครับวันนี้มีสองคันเลย รุ่นนี้เป็น Isuzu ปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัวกระบะตอนเดียวตัวสปาร์ครุ่นนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ครับประหยัดน้ำมันแน่นอนครับใครต้องการบรรทุกของส่งของวันนี้นะครับทางร้านเรามีมาให้เลือกกันสองคันนะครับ นี่ดูคันก่อนนะครับคันนี้สีขาวนะครับกระบะตอนเดียวมีคอกนะครับ นี่ดูรอบคันนะคุณผู้ชมครับ นี่รถสวยมากนะครับไมล์วิ่งตัวนี้ไมล์วิ่ง เก้าหมื่น กิโลไมล์วิ่งน้อยนะครับนี่ครับ ตู้ทึบนะครับส่งของนะครับ Isuzu D-Max นะครับตัว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดเลยนะครับตัวที่เขานิยมเล่นกันนะครับ นี่ดูรูรอบคันก่อนนะครับ ใครหาใช้งานตัวนี้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับเดี๋ยวดูสภาพภายในกันนะครับ นี่เปิดมาภายในนะครับแผงประตูเดิมๆเลยเม็ดอาร์คเห็นทุกซอกแน่นอนนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับได้แอร์แบ็กด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเบาะตัวนี้เบาะสวยเบาะไม่ขาดตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับนะครับ โอเคคุณผู้ชมนี่ครับ นี่คือแผงประตูฝั่งคนขับนะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ พวงมาลัยยังสภาพตึงนะครับไม่หย่อนไม่ยานนะครับคอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนี่ครับ ก็ นี่ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เก้าหมื่นสามพัน โลนะครับคันนี้ไมล์แท้นะครับ ตัวนี้เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับวิทยุเล่นได้ ซี ดี เล่นได้นะครับไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้เกียร์แมนนวลหกสปีดนะครับเป็นเกียร์แมนนวลหกสปีดแล้วนะครับในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ภายในสวยงามเลยเพดานบนสวยนะครับ นี่รถแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยเดี๋ยวไปดูตรงห้องเครื่องกันคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ นี่รถอยู่ขอนแก่นนะครับใครสนใจคันไหนเนี่ยก็โทรสอบถามมาได้นะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตกระบะตู้ทึบตอนเดียวให้ดูกันนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมหาก่อน ระหว่างที่เปิดเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับช่องจะอยู่ตรงกลางพอดี ปึ๊บดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอค้ำฝากระโปรงก่อนนะครับ โอ้ นี่ นะครับนี่คือภายในห้องเครื่องนะครับตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ นะครับ เครื่องดีนี่ครับนี่ครับไม่มีเยิ้มนะครับ เสียงเครื่องนั้นปกติไม่เคกแน่นอนนะครับเครื่องนะครับมีการรับประกันให้ใครท่านไหนสนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ คมเดิมนะครับก็จะเห็นเพจของ Isuzu นะครับตัวนี้เพจเดิมโรงงานเลยนะครับ ใครหารถใช้งานอยู่นะครับเข้าบริษัทคันนี้บอกเลยว่า สวยจริงๆนะครับ เรื่องหัวน็อตก็เดิมหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคานฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยดูเปรียบเทียบกันนะครับเวลาดูรถนะครับว่าเดิมไม่เดิมฝั่งขวาฝั่งซ้ายเปรียบเทียบกันนะครับแล้วก็ดูหัวน็อตต้องไม่ขยับนะครับ นี่คือน็อตที่ไม่ขยับจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดให้ความรู้นิดนึงนะครับให้ความรู้หน่อย น็อตที่ขยับขยับเพื่ออะไร มีสองปัจจัยครับถ้าขยับหนึ่งขยับทำสี สอง ขยับเพื่อเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนอะไรคือเปลี่ยนฝากระโปรงเลยนะครับแล้วดูยังไงเปลี่ยนฝากระโปรงครับ มันจะมีเขาเรียกว่ารอยซิลิโคนตรงนี้ครับ เห็นไหมครับอาจจะกล้องซูมไม่ใกล้นะครับ นี่ครับตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารอยซิลิโคนเวลาผมจิกไปปุ๊บนี่ครับจะเห็นรอยรอยเล็บที่ผมจิกไปนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นรอยเส้นสายนะครับนี่ครับซีลตรงนี้จะลากยาวเดิมโรงงานแบบนี้ถ้ารถเปลี่ยนฝากระโปรงมา เม็ดอ่า เปลี่ยนฝากระโปรงมาเนี่ยเม็ดอาร์คก็ยังเห็นอยู่เพราะว่ามันเป็นของใหม่ แต่สังเกตได้เลยว่าซิลิโคนจะไม่มีนะครับถ้าเรียบๆแบนๆอย่างนี้นะแสดงว่ารถท่านอ่ะเปลี่ยนอะไหล่มาแน่นอนนะครับนี่คือในกรณีที่ว่าน็อตขยับนะครับ แต่ถ้าเกิดขยับแล้วซิลิโคนยังอยู่แสดงว่าขยับทำสีนะครับประมาณนี้วิธีการดูรถนะครับ นี่คือภายในห้องเครื่องนะครับทุกอย่างคานซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับยังไงก็ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมผมได้นะครับกับราคาค่าตัวคันนี้เท่าไหร่เอ่ย <coughs> สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่ะคันถัดไปตัวนี้ราคาอยู่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น Isuzu Spark เหมือนกันแต่ตัวนี้ปี สองพันสิบสาม ครับในเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับกระบะตอนเดียวนะครับโอเครถสภาพโอเคดูดีเลยนะครับ นี่ครับรถได้เดิมๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ รถนะครับเดิมๆจะเห็นตรงนี้นี่ เม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คต้องเห็นนะครับ นี่นี่คือของเดิมนะครับเม็ดอาร์คเป็นแบบนี้นะครับ รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือว่ารถใหม่เนี่ยเม็ดอาร์คต้องเห็นนะครับเม็ดอาร์คเห็นแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Revo Ford Raptor Rocco Wildtrak นะครับหรือว่า Isuzu เม็ดอาร์คต้องมีนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูความสวยงามนะครับ นี่นะครับ ขอดูภาพนิ่งได้นะครับผมบางทีอาจจะลืมถ่ายตรงไหนหรือว่าถ่ายเกินเนี่ยก็แอดไลน์ผมมาเดี๋ยวส่งรูปภาพให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับเอ้ผู้โดยสารกัน นี่ครับ อ่าสองคันนี้เนี่ยขออนุญาตขายเงินสดนะครับพอดีว่าไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเป็นรถกระบะทึบตัวนี้ยังไม่รับจัดนะครับ เพราะว่าอ่าไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์แฟดเคอรี่หรือว่า อ่าทางส่งของต่างๆเนี่ยถ้าเกิดได้จดแบรนด์มีคำว่าแฟดเข้ามาเนี่ย เขาไม่รับนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมด้วยว่าทางธนาคารผมเนี่ยเขาไม่ไม่รับเกี่ยวกับถ้าเกิดเป็นบริษัทส่งของจริงๆเนี่ยเขาไม่รับเลยนะครับเขาเพิ่งแจ้งผมมาเดือนเมษาเนี่ยแหละก็เลยว่าต้องแจ้งลูกค้าด้วยว่าถ้ากระบะทึบเนี่ยขออนุญาตขายเงินสดแต่ถ้าเป็นตอนเดียวเฉยๆไม่ได้ร่วมบริษัทส่งของเนี่ยได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทึบหรือว่ากระบะตอนเดียวเนี่ยได้นะครับ ขอแค่ไม่ร่วมจดกับบริษัทที่ว่าส่งของนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็แอร์ใช้งานได้ปกติวิทยุเล่ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ได้หมดเลยนะครับภายในเบาะโอเคนะครับเกียร์ manual ห้า speed นะครับตัวนี้จะปี สองพันสิบสาม ราคาก็จะถูกลงมานะครับ นี่นะครับเบาะสวยนะครับ คนขับเป็นยังไงบ้างคนขับอาจจะมีตำหนิขาดตรงนี้หน่อยนะครับปีกข้างฝั่งขวานะครับแต่ก็โอเคนะครับราคาประมาณนี้นะครับที่เปิดไปนะครับ นี่นะครับใครสนใจนะครับสองคันนี้ก็สอบถามมามาได้นะครับ ราคาสองหกเก้านะครับกับราคาสามสองเก้านะครับ ต่อรองพูดคุยกันได้มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับไม่ว่าจะอยู่ ตากตราดนะครับชุมพรนะครับนครสวรรค์อยู่ทางโซนนครพนมนะครับได้หมดเลยไปส่งได้หมดเลยนะครับ ส่งฟรีไม่มีบริการคิดเพิ่มนะครับ ก่อนไปก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีของเหลวเปลี่ยนให้นะครับอึ๊บเอาอู้ อึ๊บ อ่ะนะครับอ่ะมาดูกัน ตัวนี้ก็เป็นตัว Isuzu นะครับ วี จี เอส Turbo นะครับเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ นี่นะครับให้ดูพวกเครื่องนะครับเพจเหมือนกันเลยเวลาดูรถนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับต้องมีเพจเพจต้องเรียบอย่างนี้แบนอย่างนี้นะครับไม่งอนะครับ นะครับตามซุ้มต่างๆก็ของเดิมหมดนะครับคานฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับนี่ให้ดูหัวน็อตนะครับ เวลาดูรถนะครับก็จะดูเส้นสายด้วยถ้าน็อตขยับมาท่านต้องสังเกตเลยนะครับว่า ขยับ มันขยับเพื่ออะไรอย่างที่บอกกันเหมือนคันแรกนะครับที่ให้ดูนะครับ นี่ครับเส้นสายมันจะลากยาวเดิมโรงงานครับ นี่แบบนี้นะครับประมาณนี้คุณผู้ชมซุ้มก็ซุ้มเดิมนะครับ ดูพวกเครื่องนะครับ ส่วนในเรื่องของการโอนใครไม่มั่นใจครับว่ารถโอนได้หรือเปล่าบางทีลูกค้าอาจจะสงสัยครับ ง่ายๆครับเรื่องการโอนผมถ้ารถโอนไม่ได้ ผมยินดีคืนรถคืนเงินเต็มจำนวนครับ นะครับหรือนะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ไหม ได้ครับนี่ครับเรานัดเจอกันที่ขนส่งครับให้ขนส่งเขายืนยันว่ารถโอนได้ เราค่อยแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับขี่รถเข้าไปช่องตรวจให้เขาตรวจหมายเลขเครื่องหมายเลขเชสซีถ้าตรงตามที่ขนส่งนะครับเขาพูดแล้วเขายืนยันว่ารถโอนได้คุณค่อยจ่ายเงินผมมานะครับแค่นี้ครับในการซื้อขายนะครับผมเรื่องการโอนเนี่ยทุกอย่างไม่มีอะไรยากนะครับ ผ่านด้วยเหตุผลทุกอย่างตลอดนะครับก็เป็นประมาณนี้ส่วนใครสนใจก็สองคันนี้ฝากกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผมได้ขอนแก่นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมนะที่นี้กันด้วยนะครับคลิปหน้า อาจจะเป็นรีวิวเจ็ดที่นั่งนะครับว่าตอนนี้ที่ร้านเนี่ยมีคันไหนอยู่บ้างนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตสำหรับอีซูซุที่มีกระบะทึบสองคันนะครับขออนุญาตขายเงินสดทั้งสองนะครับก็ปีสิบสามกับปีสองพันสิบเก้าฝากกันด้วยนะครับสนใจสนใจคันไหนก็แอดไลน์ผมมาเดี๋ยวส่งข้อมูลรายละเอียดให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลากันเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ